โดนใจมาก แอนชิลี ตอบคำถามเมื่อโดนบูลลี่ สมมง MUT สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดในเพจ Miss Universe Thailand ได้มีการไลฟ์สด แอน แอนชิลี สก๊อตเคมมิส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และพี่ปุ้ย ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดประกวด Miss Universe Thailand โดยช่วงหนึ่งของการไลฟ์สด แฟนคลับได้ส่งคำถามมาถาม แอนชิลีว่า ทำยังไงให้มีความมั่นใจในตัวเอง ด้านแอนชิลีเผยว่า รักตัวเอง และภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นและมี แล้วความมั่นใจก็จะออกมาเอง จากนั้นพี่ปุ้ยถามต่อว่า แล้ววิธีปลอบใจหรือให้คำแนะนำแฟนๆ ว่าเวลาที่คนพูดถึงเราไม่ดี หรือบูลลี่เราพูดกับเราไม่น่ารัก แอนมีวิธีจัดการตรงนี้ยังไง ด้านแอนเผยว่า แอนก็มีอยู่สองอย่าง บางทีก็ไม่ยุ่งเลย แล้วถ้ามันแรงไปนิดหน่อย แอนก็จะคิดว่าเขาเสียสละเวลาของเขามาส่องคอมเมนต์ที่ไม่ดี เป็นความอิจฉาและความที่เขาอยากเป็นคุณ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเจ็บปวด คิดว่าเขาอยากเป็นหนูมากกว่าจึงมาดู ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ